แล้วในหนังสือเดียวกันเนี่ยมันตั้งแยะนะแต่ผมเอาที่เด็ดๆมา บอกว่า 95% ของความสำเร็จในชีวิตการทำงาน มีผลมาจากนิสัยที่ปลูกฝังในช่วงเวลาผ่านมา ความสำเร็จ ยิ่งทำให้เกิดกำลังใจ ทำให้เกิดความสุขรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ หลั่งสารเอนโดฟินในสมอง ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวเองจิตใต้สำนึกอยากมีความสำเร็จซ้ำๆอีก นะ ทันทีที่มันจะกลายเป็นพฤติกรรม กับนิสัยถาวรอย่างหนึ่ง กลายเป็นนิสัยอัตโนมัติไม่ยากที่จะทำถ้าเราทำเนี่ยมีความสำเร็จไอ้นี่ดีเว้ยไอ้นี่ดีทำสำเร็จมันจะกลายเป็นพฤติกรรมถาวร ที่เราจะอยากจะให้มีติดตัว นะแล้วที่สำคัญเคล็ดลับสำคัญคือต้องสร้างภาวะ เสพติดในด้านดี เสพติดในด้านดีคุณจะเริ่มบริหารชีวิตด้วยการลงมือทำ และทำในโครงการสำคัญก่อนโดยไม่รอ หรือผัดวันประกันพรุ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับที่สำคัญเป็นสูตรที่สำคัญมากเลย หลีกเลี่ยงการกินกบผิดตัวอีก ไอ้งานที่คุณควรทำคุณไม่ทำคุณไปทำงานไอ้ที่มันไม่ใช่ คนจีนเนี่ยเจียป้าบอสื่อใช่ป่ะก็ไปทำไอ้สิ่งที่ไม่ควรทำนะดึงในการใช้เวลาอย่างไร้ค่าที่สุดคือการทำอะไรบางอย่าง ได้ดีมากแต่เป็นอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นจะต้องทำแม้แต่นิดเดียวเลย นะบางทีหลงตัวเองไอ้นี่มันทำดีนี่หว่าแต่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ไง เนี่ยอันนี้เขาแนะนำอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว อันสุดท้าย หลักการของพาเรโตเป็นนักคณิตศาสตร์ นะ ทฤษฎีอันนี้เขาคิดขึ้นมาในคศ1895คิดดูสิ110 กว่าปี เขาบอกว่า สังคมที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย สังเกตให้ดี เราจะอยู่ในหลักของคนสำคัญที่มีน้อย กับคนจิ๊บจ้อยที่มีมากตลอดเลย เอาละในโรงเรียนเนี่ยในชั้นเรียนเนี่ย30 คนในนั้นมันจะมี คนเรียนเก่งๆไม่กี่คนนะ แต่จิ๊บจ้อยเนี่ยตั้ง 80% อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ เขาเห็นคนในสังคมแยกออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือคนสำคัญที่มีน้อยกับคน เป็นคนกลุ่มระดับบนฮะมีเงินมีอิทธิพลมีอำนาจและกลุ่มนี้มีเพียง 20% บางสังคมอาจจะไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำ กับกลุ่มที่สองคือคนจิ๊บจ้อยที่มีมากหรือกลุ่มคนระดับล่างจำนวน 80% งั้นเราไม่ต้องพูดถึงเศรษฐีกับคนจนอันนี้ก็เห็นได้ชัดไม่ต้องไปนี่เลย คนในสังคมโดยมากเป็นอย่างนี้ แล้วใช้กฎ 80-20 ของ วิเฟรโด พาเรโตได้เกือบทุกอย่างฮะ อย่างเช่นเก็บตัวนักกีฬาทีมชาติเนี่ยผมเก็บตัว 20-30 คน แต่จะขึ้นมา เป็นน้องเมรัชนกเนี่ย ไม่ถึง 5% ตอนนี้อาจจะถึงนะผู้หญิงก็จะคุมเรื่องวินัยง่ายกว่า นะตอนนี้มีน้องเมย์มีบุษนันมีนิชาออนมีพรทิพย์ขึ้นมา 5-6 คนเลยนะเมื่อก่อนนี้จะจัดทีมชาติยากมาก จัดทีมชาติทีไรเรารู้เท่านั้นเดี๋ยวนี้ต้องมีการคัดกันเอาคนที่สมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดไปเนี่ย ก็เข้าข่ายของพาเรโตนี่แหละ 20-80 ปรัชญาชีวิตดีๆยังนำมาใช้ดำเนินชีวิตส่วนตัวครอบครัวชุมชนและสังคมประเทศชาติได้หมดเลย ได้หมดเลย